สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคการวาดรูปใน PowerPoint นะครับ ถ้าเราได้รูปใบหน้าการ์ตูนของเรามาแล้วนะครับ แต่เราอยากทำในส่วนของลำตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ไม่กี่เครื่องมือนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วนะครับ มาเลือกเครื่องมือนี้ครับ ที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมมุมมนนี่ครับ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนด้านบนนะครับ มุมมนด้านบนเราเอาตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ประมาณเราจะเอาลำตัวประมาณไหนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการปรับโค้งเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ปรับโค้งด้านบนเนี่ยแล้วก็ปรับโค้งเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับจะเอาความสูงเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเต็มตัวนะครับ เวลาเราทำการ์ตูนน่ารักน่ารักเนี่ยเอาครึ่งตัวประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ หรือนะครับในในขณะที่เราทำเนี่ยถ้าภาพมันเล็กเราทำยากเราทำใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยย่อนะครับถ้าเราได้สัดส่วนแล้วแล้วก็ กดชิปแช่ไว้แล้วก็ดึงภาพออกมาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะให้เสื้อเป็นสีอะไรนะครับอ่าสมมติผมจะให้เป็นเสื้อสีเขียว นะครับ เส้นกรอบไม่มีโอเคนะครับ อันนี้ก็จะได้ในส่วนของเสื้อแล้ว จากนั้นคอเสื้อทำง่ายๆครับ มาที่รูปร่างรูปวาดนะแล้วก็ใช้รูปนี้ครับ กลวงวงกลมกลวงเนี่ยโดนัทนี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาวาดลงไปตรงนี้ว่าเราจะเอาคอกว้างเท่าไหร่แบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยความหนาของคอเสื้อนี่จะเอาบางเอาหนาเท่าไหร่ เราก็ลองปรับนะครับตามความเหมาะสม นะครับ มานี้ เสร็จแล้วนะครับเติมสีเส้นกรอบไหมก็ไม่ต้องเติมนะครับ แล้วคอเสื้อสีอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยอย่างเช่นผมคอเสื้อสีดำนะฮะ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ ให้เราคลิกที่ สีเขียวด้านล่างรูปร่างข้างล่างแล้วก็ชิปนะชิปแช่ไว้เพื่อจะเลือกทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็มาคลิกวงกลมด้านบน มันจะเป็นการเลือกสองรูป พอเลือกสองรูปเสร็จนี่นะครับ ให้มาที่รูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วก็ผสานรูปร่างตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่คำว่าส่วนย่อย นะครับ ส่วนย่อยนะฮะ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ มันก็จะ ตัดส่วนไหนที่มันผ่านกันมันจะตัดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกแล้วก็ delete ทิ้งนะครับเนี่ยกด delete ทิ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับนี่แต่ตัวนี้เราจะเอาคอสีดำนี่นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราก็ delete ทิ้งไปเหมือนกันเห็นไหมครับ เราก็จะได้ลักษณะตัวเสื้อขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนแขนนะครับ อันนี้ก็นะครับไม่ยากนะครับในส่วนของแขนเสื้อนะฮะ ถ้าเราจะใช้นะครับ ง่ายๆก็คือใช้เครื่องมือเส้นโค้งครับนี่เครื่องมือเส้นโค้งนะฮะ แล้วก็นะครับคลิกแล้วก็ลากเป็นเส้นแบบนี้นะครับเป็นแขน เนี่ยดับเบิลคลิกเลย แล้วก็เลือกสีเส้นให้มีความหนา นะครับแล้วก็ใส่สีเส้นให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น Copy นะครับ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาที่หมุน แล้วก็ตัวเลือกแนวนอนนะครับแล้วก็ปรับหมุนแบบนี้ นะฮะ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะเอาสองอย่างนี้มารวมกันแล้วนะครับ เราก็กรุ๊ปเลยนะครับรวมตัวนี้ก่อนนะครับรวมเลือกทั้งหมด Ctrl G กรุ๊ปนะครับแล้วก็ Shift ย่อไว้นะครับย่อให้มันเล็กลงนะครับเพื่อให้มัน มาเข้ากันกับการ์ตูนแบบนี้นะครับแล้วเรามาปรับอีกนิดนึงนะครับ ขยับเอาตามตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วในส่วนของคอนะครับเราก็ใช้นะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละนะครับเนี่ยวาดเป็นในส่วนของคอจะเอาคอเล็กคอใหญ่ประมาณไหน นะครับแล้วก็เติมสี นะครับเติมสีที่มันเข้ากันกับ รูปคอ เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบนะครับแล้ว ย้ายไปข้างหลังเลยนะครับคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนี่ให้คอไปอยู่ข้างหลังสุดนะครับส่วนใบหน้านี้ให้มาข้างหน้าสุดนะครับ ใบหน้านี้ให้เป็นคลิกขวานำมาไว้ข้างหน้าสุด นะครับนี่นะครับแล้วก็เคาะแป้นพิมพ์เล็กน้อยขยับนะครับเพื่อ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แค่นี้เราก็จะได้รูปการ์ตูนง่ายๆนะครับส่วนตรงกลางนะครับเราอยากตกแต่งเล็กๆน้อยๆให้น่ารักก็อาจจะใส่รูปหัวใจเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่นะครับ หรือรูปซุปเปอร์แมนรูปอะไรก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ เติมสีสันเข้าไป นี่นะครับ หรือสีอ่อนๆนี้ก็ได้นะครับแค่นี้นะครับเราก็ได้แล้วนะครับจากนั้นเราค่อยรวมทั้งหมดนะครับกลายเป็นการ์ตูนนะครับ บางภาพนะครับอ่าตัวนี้แขนรู้สึกเส้นจะใหญ่ไปเนาะนะครับแล้วก็ลดขนาดเส้นของตัวนี้ลงนะ นะครับไม่ให้มันหนา เทอะทะจนเกินไปนะครับ นี่ให้ให้มันแมทกันกับ ขนาดของการ์ตูนนะครับเวลาเราย่อลงมาเนาะเส้นก็เล็กลงแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราอยากเอาไปทำอีกหลายอารมณ์เนี่ยก็เนี่ยครับอาจจะใบหน้าตรงบ้างนะครับแล้วก็ Copy ออกมา Control ใช้ไว้ลากมานะครับ บางรูปเนี่ยเราก็จับหมุนนะครับ นี่แค่นี้เองนี่ก็จะได้อีกอารมณ์นึง หมุนซ้ายบ้างหมุนขวาบ้างนะครับเราก็จะได้นะครับการ์ตูนน่ารักน่ารักไปทำสติกเกอร์แล้วนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ